สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็มาอยู่กันกับกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรม แข่งเรือนะสำหรับโอมาจินะครับ <laughs> ตัวกิจกรรมนี้นะครับ ก็เล่นง่ายๆครับ ก็มาบริจาคนะครับของ หรืออาหารตรงเนี้ยนะครับ ให้ระบบนะครับ แล้วระบบก็จะคิดคะแนนของคุณนะครับ พอระบบคิดคะแนนของคุณเสร็จนะครับ คุณถึงจุดไหนนะครับ มันก็จะสามารถแลกของรางวัลในจุดๆนั้นได้นะครับ สมมุติคุณอยู่ที่ ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คุณก็สามารถกดแล้วก็เลือกของรางวัลณจุดๆนั้นได้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีแรงค์นะครับ ตรงนี้เนาะว่าแรงของเพื่อนของเซิร์ฟนะครับ ว่าเขาไปไกลกันขนาดไหนแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรองนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อคุณผ่านจุดจุดหนึ่งไปนะครับ มันก็จะมีพวกตัวละครนะครับ ออกมาให้ของรางวัลพิเศษให้กับคุณนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ มันจะสามารถตกแต่งเรือของท่านได้นะครับ ว่าท่านอยากจะใช้เรือรูปลักษณ์แบบไหนนะครับ รูปร่างแบบไหนนะ การที่จะปลด เจ้าตัวของของตรงนี้นะครับ ก็ก่อนก่อนที่คุณจะเล่นนะครับ หรือก่อนที่คุณจะซื้อนะครับ มันจะมีช่องให้เปิดอยู่นะครับ พอคุณซื้อนะครับ คุณก็จะได้พวกของรางวัลตรงนี้นะครับ รู้สึกการซื้อมันจะใช้ ยี่สิบ หยกแดงนะครับ แล้วก็ทุกๆครั้งนะครับ มันจะเพิ่มโบนัสตรงนี้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้โบนัสตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาไปบวกกับตรงไหนนะ <laughs> เออ เพราะว่าผมก็ลองดูแล้ว ซื้อมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาหารก็กิน อาหารก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ speed ตรงนี้ก็ยังเป็นหนึ่งอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครรู้นะครับว่าไอ้ตัวโบนัสตรงนั้นไปบวกตรงไหนนะครับ ก็มาบอกเป็นความรู้ให้ผมได้นะ ผม อันนี้ผมไปหาข้อมูลมาผมได้ข้อมูลที่แบบมันไม่มีใครพูดถึงไอ้โบนัสตรงนี้แบบชัดเจนอะนะครับ ใครที่รู้ก็ลองมาบอกกันได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของด่านไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ให้คุณสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ อันนี้มันก็มีการโดเนทนะครับ การตอบคำถามนะครับ แล้วก็การตีมอนนะครับ ก็สามอย่างนี้เล่นกันค่อนข้างง่ายนะ ยากมันจะมีไอ้ตรงตอบคำถามเนี่ยยากนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอ่านคำถามนะครับ แล้วคุณลองคิดวิเคราะห์ดีๆนะครับ ผมว่าคำตอบคุณน่าจะตอบกันได้ง่ายๆนะ วันนี้ผมเจอว่าไอ้ฮิโยริโบเนี่ย ตุ๊กตาที่อยู่ข้างหลังฮิโยริโบเนี่ยมันชื่ออะไรนะครับ ทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ และทีนี้ผมผมลองอ่านใช่ไหม มันบอกว่าตุ๊กตาที่อยู่ข้างหลังของฮิโยริโบเนี่ยคือตัวอะไรนะครับ ผมก็ลองมาดู skill นะครับ แล้วทีนี้ผมก็มาดูแล้วผมว่าอ้าวเฮ้ยอันนี้มันตุ๊กตานี่หว่า แล้วก็ชื่อซันชายนะครับ ก็เออเฮ้ยชื่อนี้ ก็จัดนะครับ ก็ไปตอบมันก็ถูกนะครับ แต่วันต่อๆไปผมไม่แน่ใจว่าคำถามมันจะเป็นแบบไหนนะนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดลองอ่านคำถามมันน่าจะตอบกันได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของงูนะครับ ที่ให้เราตีเก็บสะสมคะแนนนะครับ เดี๋ยวทีมตีงูเดี๋ยวผมจะทำแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ก็ประมาณนี้ครับไม่ไม่ได้มีอะไรเล่นยากมากนะครับ ก็มา ซื้อนะครับของตกแต่งนะครับ แล้วก็บริจาคไปนะครับ คุณมีเท่าไหร่คุณก็บริจาคไปนะครับ บริจาคไป บริจาคไป ไอ้โบนัสน่ะผมไม่เห็นมันจะช่วยอะไรเลย นะครับเห็นไหม ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ ห้าร้อยยี่สิบนะครับ ก็มันก็มีของพิเศษเอ้ยของรางวัลพิเศษตรงนี้ให้มาเต็มเลยนะครับ ก็กดรับของรางวัลกันไปนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็มากดรับของรางวัลกันไป เฮ้ย ได้เศษห้าเหรอ ก็โอเคนะ random random ได้เศษเดดดารุมะ skill ห้า แต่ผมอยากได้ไอตัว skin กับ ไอ skin เหมือนผมมีแล้ว ผมอยากได้ไอเนี้ยอยากได้กรอบมากกว่านะ <laughs> ครับก็ลองมาดูครับว่าแต่ละคนนะครับจะดวงดีดวงแย่ยังไงนะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนของไอ้ตรงแต้ม สองพัน มั้งถ้าผมจะไม่ผิด นี่ ตรงแต้ม สองพัน นะครับ มันจะ สามารถสุ่ม เอส อาร์ เอส พี ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองมาลุ้นกันดูนะครับ ในแต้ม สองพัน เนาะก็ลองเล่นเล่นกันไปนะครับ โอเคสำหรับตัวกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ใครรู้ว่าไอ้โบนัสตรงเนี้ยมันเอาไปคิดคำนวณตรงไหนนะครับ ก็ลองมาบอกให้ผมรู้ด้วยคนนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน ตีงูแล้วกันนะครับ